สวัสดีจ้าทุกคนจ้าพี่น้องวันนี้ยายทองก็จะพามา ทำต้มจืด ฟักจ้ะบ่แม่นบักแพงเด้อพี่น้องบักฟักค่ะ ต้มจืด ใส่ซี่โครงไก่จ้ะพี่น้อง เนี่ย บักฟัก บักฟักมันจะเปื่อยมันจะ นุ่มกว่าบักแพงเนาะพี่น้องนี่ บักฟักก็ว่าบักฟักใส่ซี่โครงไก่จ้ะพี่น้อง นัวแซ่บ น่ากินมากพี่น้อง ฟัก ใส่ซี่โครงไก่จ้ะพี่น้องนี่ เปื่อยดีดีนุ่ม บักฟักหน่วยใหญ่ๆนั่นล่ะพี่น้องนี่ ลูกโตๆล่ะพี่น้องเอามาต้มนี่เอ้ยแซ่บพี่น้องนี่ เนื้อนุ่ม บ่มันจะบ่คือบักแฟงเฮาเด้พี่น้อง มันจะแซ่บ ตอนนี้ก็ซิมเบิ่งก่อน แซ่บหวาน เบิ่งบักฟัก ยายทองน่ะมักกินพี่น้อง บักฟัก มันจะนุ่มมันจะ แซ่บว่าซั่นเถาะพี่น้องมันจะ เนี่ย เนื้อมันเหลือง เนื้อมันจะกลมกล่อมตอนนี้ยายทองก็ จะใส่ต้นหอมใส่ผักชีเนาะพี่น้องยายทองก็จะใส่ผักชีก่อนพี่น้อง นี่ผักชี ยายทองก็จะหั่นผักชีก่อนเนาะพี่น้อง ใส่ห่อผักชี ใส่ผักชี วันนี้ ลมแรงมื้อนี้ลมแห้งแห้งลมแล้วก็หนาวพี่น้อง หนาวแห้ง นี่ ไปใส่ต้มจืด มันสุกแล้วพี่น้องยายทองก็เลยรวบรัดตัดตอนให้พี่น้องเบิ่ง บักฟัก บักฟักมันจะแซ่บมันจะ เนื้อมันจะนุ่มกว่าบักแพง มันจะเละดีนะพี่น้องสำหรับคนที่บ่มีแข้วมีฟันเนาะ ยายทองก็มากินแล้วก็มันก็นุ่มนำพี่น้อง ไปยายทองก็สิพาไปใส่ น้ำเดือดแล้ว เฮาก็มันสุกแล้วล่ะพี่น้อง ยายทองก็เลยมาปรุงใหม่ ทำใหม่ หน้าหนาวแล้วพี่น้อง หน้าหนาวแล้ว แล้วก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เฮาก็ปรุง ผู้ใดสิใส่กระเทียมก็ใส่ได้ แต่ยายทองทุบใส่แล้วกระเทียมใส่ เจียวกระเทียมใส่ น่ากินมากพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง ปิดฝายกลงจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ใบผักชี หอม ชื่นใจ หอมแท้พี่น้อง หอม เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ต้มจืดซี่โครงไก่ใส่ฟักจ้ะพี่น้อง แม่นซี่โครงล้วนๆ เด้พี่น้อง ก็มีเนื้ออยู่พี่น้องจ้า มา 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 หอม ดูพี่น้องดู ตาแซ่บบ่ น่ากินมากๆ ติดใจฟักจ้ะพี่น้อง ฟักแซ่บๆ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยาก สดร้อนๆ หน้าหนาวแล้วจ้า กินอะไรก็ให้ร้อนๆ จ้ะพี่น้อง ไปละพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปจ้า